เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับวันนี้แบบคนเยอะจังวันเนี้ย อุ้ยโอ้บาซิ่งคอกซิ่งโอ้มาเต็มหมูวิ่งขับด้วยนะครับ นี่อะไรเชฟครับน้องๆโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาเป็นคอกซิ่งกันบ้างดีกว่าทุกคนนะเฮ้ยดูดิคอกซิ่งอย่างเยอะ นี่เราจะมาหาแข่งนะครับน้องๆนี่เลยครับ2024โอ้โหเป็นไงคอกซิ่ง เฮ้ยเสียงรถใครโคตรโหดเลยวะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียง <laughs> เฮ้ยกินโค้กได้ด้วยเหรอ โอ้ เฮ้ยทุกคนเสียงแม่งเลอ ผม ไอ้เหี้ยใครมาเลออะไรแถวนี้วะ <laughs> เฮ้ยมันกินน้ำกระท่อมเหรอวะเดี๋ยวมันทำได้ไงอ่ะโคตรเท่เลยครับ เดี๋ยวเข้าร้านก่อนเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอวะมันทำไงอ่ะนี่ไง <laughs> มันกินน้ำกระท่อมครับน้องๆเว้ย ไอ้ยังอย่างเฟี้ยวโอ้โหทุกคนผมกินน้ำกระท่อมด้วยฮะ เหี้ยกูกินน้ำกระท่อมแล้วกูต้องเป็นแบบดีไหมเนี่ยเอาเลยฮะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเล่นรถกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็อยู่กับคอกซิ่งนะครับผม นี่อุ้ย เดี๋ยวเราไปหาเวทกันดีกว่าทุกคนวันนี้เราจะมาแข่งกันครับอันนี้อะไรวะ <laughs> ใครมึงมาเลยวะเฮียมึงมาเลอใส่รถกูเหรอ <laughs> มันกินอีกแล้วทุกคนดูดิ สุดยอดจัด โอ้โหกูรำคาญแล้วตอนเนี้ย ไปครับผมเดี๋ยวเราจะลองแซดกันกระหมากันดูนะฮะเอ้ยมีใครอะไรอันนี้มีโลตัสด้วยนะครับน้องๆไม่รู้ว่าเขาอัปเดตอะไรใหม่หรือเปล่านะครับ <laughs> ไปครับ รู้ว่าจะแรงแค่ไหนกันเชียว เพราะว่าไม่ได้เล่นแบบนี้นานมากเลยนะเอ้ยหู205ไปครับเหินสะพานอีหู300กว่าเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราไปวิ่งรับงานดีกว่านะฮะทุกคนนะครับเราต้องมีแบบมีของบรรทุกด้วยนะแล้วก็เอาไปแข่งกับเขานะฮะน่าจะมันดี เฮ้ยรถนายเป็นไรอ่ะฮัลโหล <laughs> รถแม่งติด <laughs> แล้วเดี๋ยวผมจะลองหาแข่งกันดีกว่าแข่งกับไอ้นี่มันจะได้ป่าวะเฮ้ยมันขึ้นกับผมวะไปเดี๋ยวพี่พาซิ่งนะไอ้น้องดูพี่เป็นตัวอย่างไว้นี่โอ้เป็นไง ไป let's go โอ้เป็นไงครับน้องๆ นี่เป็นไงพาซิ่งครับน้องๆเดี๋ยวกูจะเหินตรงนี้แหละ <laughs> โอ้เป็นไงโคตรแรงแรงมากไอ้หนู400กว่าครับโอ้โหแรงเกิน โอ้โห แรงจัดแล้ว <laughs> มันไปขึ้นหลังกระบะตอนไหนวะทุกคน ไม่อย่างเฟี้ยวเลย เนี่ยตอนนี้เรามีสมุนนะสมุนโอเคเอามาส่งเอามาส่ง ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะตามมันไปนะครับไอ้คนตะกี้เฮ้ยมันหยุดรอแล้วบอกวะเฮ้ยมาว่า ไปครับ เฮ้ยรถมาขวางทางเฉยเลย เราจะตามเขาไปฮะน้องๆ ว้าวเป็นไงโอ้โหแซงแซงเดี๋ยวอ่อนให้เดี๋ยวอ่อนให้ เฮ้ยมันไปวะ โอ้ไม่น่าเบรกรอมเลยครับ ดูว่าเราจะตามทันหรือเปล่าน้องๆเอาหายไปไหนวะเอ้ามันโคตรเร็วเลยอ่ะเอ้ยหรือมันคว่ำข้างทางวะ ใช่เร็วเกิน หายไปไหนวะ <laughs> หายจริงนะเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหพลิกคว่ำครับ ถึงกับพลิกคว่ำกันเลยทีเดียว ไว้ทุกคนนะครับแม่งควันแม่งโคตรดำอ่ะยังโหดเอาไอ้เชี่ยหนีกูอีกแล้ว เฮ้ยรอกูก่อนโอ้โหยังไม่ได้แข่งเลยทุกคน แม่งเอ้ยรีบไปไหนวะเนี่ยโอ้โหกำลังจะถ่ายรูปเฟี้ยวๆโอ้โหแม่งรถโคตรแรงครับควันดำด้วย เอ้ยชนชนชนเกือบเฮ้ยเราตามตูดมาว่ะทุกคนดูดิ รถกูก็แรงเหมือนกันนะครับน้องๆเป็นไงโอ้โหแซงครับโอ้โห เอาเรื่องโอ้โหแซงครับ เสียหลักเสียหลัก ไปครับพี่รถพี่ก็ตามตูดทันอยู่แล้ว อ๋อเดี๋ยวเรามาตกปลาเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราต้องกินน้ำท่อมนะครับ <laughs> ดูเสียงกันนะน้องๆ <laughs> เสียงแม่งยังเฟี้ยวนะครับแม่งมีน้ำท่อมให้กินเลยเว้ยเฮ้ยมันมาว่ะ เอาดิเอาดิ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแข่งกันนะครับแม่งไม่ได้แข่งเลยป่าวะผู้หญิงด้วย ไปดิ อุ้ยรถแม่งแรงจัดรถแม่งแรงจัดเป็นไงโอ้โห นำครับเป็นจ่าฝูงไปแล้วครับน้องๆโอ้โหเป็นไง รถพี่นำครับน้องๆโอ้โห แรงจัดนี่ โอ้เป็นไงครับนำลิฟต์เลยครับผม โอ้โหแรงเกิน โอ้ดูดิโอ้โหคอกซิ่งนะครับผมไม่คนของมาด้วย นี่ครับผมเดี๋ยวเราเป็นคอกซิ่งคนของเหมือนกันนะฮะทุกคน แล้วตะกี้ผมหน้ารถผมยังเป็นนั่นอยู่เลยทุกคน2024แต่มันกูคุณของเป็นตัวดีวะเนี่ย นี่ครับโอ้โหผู้หญิงมาอีกแล้วครับคันตะกี้กูไปกับผู้หญิงดีกว่า <laughs> รอมึงแม่งช้าจัดนะครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ย จอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนโอเค โอ้เป็นไงครับทรงซ้อแม่งขับกระบะซิ่งด้วยครับทุกคนแม่งอย่างเท่อะ เฮ้ยไปว่ะโอ้โหเราตามตัวที่ผู้หญิงไปครับ ไปดิ โอ้โหรถแรงจัด <laughs> สวัสดีครับคนของนี้เราบรรทุกของกันครับ โอ้เป็นไงแซงมาได้ครับน้องๆนี่มันอยู่ที่การลีลาการขับขี่ เอียกเบรกก่อนเบรกก่อนนี่ โอ้เป็นไงครับผมอย่างเฟี้ยวนะครับผม โอ้โหหลุดอีกแล้วนะครับโอ้วันนี้ผู้หญิงขับอย่างเยอะนะครับน้องๆแล้วแม่งโอ้แม่งกลางปีกมาแต่ไกลเลยฮะ เนี่ยทุกคนผู้หญิงขับบะซิ่งแล้วนะครับน่าจะคนเดิม <laughs> ยังไม่อย่างโหดอ่ะดูดิตรงนี้ขับเชฟด้วยนะครับ โอ้ทุกคนดูควันดำด้วยนะครับโอ้โหเฮ้ยไปแล้ว โอ้โห มันไปแล้วว่ะ <laughs> โคตรแรงอ่ะปล่อยควันดำด้วยนะครับ รถเรายังไม่มีควันเลยโอ้โหไปแล้วครับนี่คอกซิ่งเราเอ้ยลืมใส่เกียร์ โอ้โหแม่งไม่ทันจริงๆฮะ ใช่ ไม่ทันว่ะโอ้ยล่วง ไปครับ โอ้โหแม่งออกตัวที่หลัง ไม่รู้ว่าเราจะแซงได้ป่ะครับน้องๆไปดิ โอ้ยโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องทุกคน ตามตูดแบบเฉียดๆอ่ะดูดิดูดิเฮ้ยอย่างเอาอย่างเอาดูดิครับน้องๆแซงครับผมเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหชนเสาไฟฮะโอ้โหแพ้ไปดิกูกำลังสวยเลยฮะไม่น่าไปหันไปมอง ไอ้บ้าเอ้ย จบแล้วครับน้องๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรุดขึ้นไม่ไหวนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกินน้ำท่อมย้อมใจกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวมากินน้ำท่อมโชว์นี่เอื้อ <laughs> โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะเดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ล่างคลิปด้วยครับมากินน้ำท่อมโชว์อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รถผมยางแตกครับน้องๆ